ห้ามกรีด ฉันกรีดแล้ว
เฮ้ย นายอย่ากรีดดิ
เฮ้ยพวกเราวันนี้เราจะไปไหนอะ
หวัดดี พวกนายมากันสายนะ
พอดีรถเมล์ฟรีมันไม่มาทางนี้อะเพื่อน
ในบ้านหลังนี้มีสิ่งชั่วร้าย และมันกัดกินวิญญาณของพวกเราอยู่
นายรู้ได้ไงอะ
เรายังออกไปไหนไม่ได้จนกว่าจะรู้ว่ามันคืออะไร
เอา
หน้ามาโดนกัดแล้วนะ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่เอาพวกเราไม่เล่นกระดานนั้นนะ
ไม่เอาอ่ะ
เราโดนบังคับมาเล่นนะโอ๊ย
ฉันรู้ว่ามันมีแน่นอนแต่เราไม่เล่นได้ไหม
เอาเรามาดูกันสิว่าเราสามารถติดต่อใครได้บ้าง
เฮ้ย
โอ้
พี่โมฉันว่า
มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ
นายถามคนแรกเลย
ฮัลโหล ได้ถามแล้วมีใครอยู่ไหม
มี
กลัว
อุ้ย แล้วคุณเป็นวิญญาณดีหรือเปล่าครับ
เออผีดีหรือผีเลวอ่ะ
หรือว่าแย่ครับ
ผีดีหรือผีเลว
เฮ้ยมันอยู่ที่ yes นะเป็นผีดี
อ๋อ ตายเมื่อไหร่อะ
และตายเมื่อไหร่เหรอ
แล้วนายอยากรู้ไปทำเพื่อ
เอออย่าไปรู้เลย
เออ หนาว
ตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
อ้าว
เฮ้ย
เอ้า
เพื่อนเราโดนขึงเพื่อนเราโดนขึง
เฮ้ย
มีตุ๊กกี้ตุ๊กกี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูนี่ดิทุกคน
โอ
เขาตาย
้
ตายแล้วเหรอ
แล้วอ่ะ
โอ้
เขาโดนตะปูเจาะที่มือทั้งสองข้างแล้วก็โดนแขวนไว้กับตัวรูปดาวแบบนี้เหมือนเป็นราชปีศาจเลยทำไงดี
แล้วมียันด้วย ใช่
ถามทำไมอ่ะนั่นถามทำไม
ทุกคน ประตูหน้าบ้านล็อกออกไม่ได้
ฉันถือไม้ก่อนแล้ว
ทำไงดีฉันมีไม้อยู่ในตัวอยู่
เฮ้ยมาดูข้างบนเปล่ามาดูข้างบนเปล่า
ไปพวกเราไปดูข้างบนกัน
ไปดิไป
มีอะไรอยู่ข้างบนดีไหมเนี่ย
มีเตียงมาเริ่มเลย
ฮัลโหล
โอ้
ฉันเห็นผีอยู่ที่เตียงอะ
เฮ้ย ผีไอ้ปาก
มันเหมือนมันกำลังตามหาวิญญาณอะไรบางอย่าง
กว้างๆป่ะ
มันมาอย่างนี้เลยเหรอ
มีวิญญาณไหนให้พวกเรากินบ้างไหม
เอา
ไม่
อุ้ยผีตาม
พวกเราเอาไม้ตีมัน
อ้า
มาตีผี
เฮ้ยตีไม่ได้พวกเราหนีก่อนโอ้
ตีได้เหรอนั่นดิ
เมื่อกี้ฉันตีมันอะฉันตายเลยฉันเกือบตายเลยหาที่หลบได้ไหมข้างบนมีที่หลบไหมพี่โม่
โอ้ย
เออไม่มี
ในห้องน้ำในห้องน้ำ
เฮ้ย
ไม่มี
หลบไม่ได้หลบไม่ได้หลบไม่ได้เราต้องวิ่งเข้าไปผีตัวนั้น
ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ มันอยู่หน้าทีวีโอ
จะเหนื่อยมันจะหายไปเองทุกคนสวดนะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะสามจบ
นะโมนะโม
นะโมตัสสะ
สามจบสามจ
ฉันหนีแล้ว
บไป มันมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่ในห้องน้ำโอ้ วิญญาณมันอาฆาตมากมันจะ
เฮ้ยปีนได้ไหมเนี่ย
สิงฉันอะมันจะสิงฉัน
ดื้อ
นายสิงฉันไม่ได้หรอกนะเจ้าผีเพราะว่าฉันนายติดเตียงอะตอนเนี้ย
โอ้โหต้องบอกว่า วิ่ง
อ๋อ
จุกกันเป็น
ฆ่าแก
Dead by Daylight เลย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วพี่โม่นายระวัง
โอ้ย
เฮ้ย
นะ
เข้าตู้เข้าตู้
โอ้ยดูจากหน้าของมันแล้วมันเหมือนมันตายโหงเลยตัวเนี้ย
จริง
ไอ้
ตามผมตามผม
อ้า
ไม่
พี่กิตยา
พี่ไม้
อย่ามายุ่งกับแจง
พี่กินอย่าลากใส่เพื่อนพี่กินอย่าลากใส่เพื่อน
ไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงนั้น
อุ้ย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 
ฮันแน่อุ้ย
เฮ้ยวิญญาณ
ว้าย
ตามไหม
ของพวกแก
พี่ไม้โดนสิงไปแล้วพี่ไม้นายรีบหนีไปอ่ะนั่นลากใส่เพื่อนลากใส่
ว้าย <laughs>
เอ้ามันหายไปแล้วเหรอ
มันไปแล้วเหรอ
โอ้
แล้ว
เกือบตาย
เป็นแบบนี้พวกเราแย่แน่
เราจะต้องรู้ให้ได้นะ ว่าเราจะออกไปจากที่นี้ได้ยังไงอ่ะ
แล้ว ฉันคิดว่าเราควรจะ หากระดานดีไหมล่ะ
มาทำอะไรอีกอ่ะ
SIT
บอกให้เรานั่งเหรอ
นั่งลง
อ๋อ
มันบอกให้เรานั่งลงไม่งั้นมันจะสิงเราเรารีบลงไปแล้วพี่กิต
ฮะ นั่งยังไง
โอ้โหแล้วมีเวลาไม่ถึง 10 วิ
ไปโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยเร็วทุกคนเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ย
นั่งละนั่งละนั่งละนั่ง
เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแปลกๆบริเวณห้องน้ำด้วยจุ๊บแจงนั่งแล้ว
เออ
จุ๊บแจ้งน้องมาโต
แจงนั่งไม่ทันอ่ะไม่เป็นไรใช่ไหม
ใครอ่ะ
เอาล่ะ
ตกลงใครเนี่ย ใครที่สื่อสารกับพวกเราอยู่
ฉัน
ทอม
ชื่อทอม
ทอม
อ๋อทอมที่คุยกับเราวันเมื่อกี้ไง
ทอมเหรอ
โอ
ทอมเป็นเจอรี่เปล่า
้
ไม่ใช่ทอม
ไม่น่าใช่แล้วมั้ง
ทอมตึกตักอะไรเมื่อกี้
แล้วนายต้องการอะไรจากพวกเรา
เฮ้ยอะไรหล่นอะไรหล่นนะอะไรหล่น
ฮะ
มีเสียงอะไรแปลกๆอ่ะเราไปดูที่
ลงรถเหรอ
โรงรถไหมเพื่อนเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเพลงอ่ะ
อืม
ลงรถอยู่ไหนอะ ทางนี้เหรอ
เพ
มีใครเปิดเพลงโบราณโบราณแล้วก็มีเสียงอะไรตกอยู่ในโรงรถไม่รู้
นี่ห้องใต้ดินเหรอ
ไม่น่าใช่ห้องนี้นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยนี่ไงโอ้โห
เฮ้ย วิญญาณทอมไอ้ทอมนี่คือเพื่อนของเราที่ตายไปนี่
ทอม
ไปเลยสล็อต
ใช่
ไปคุยกับเขาเลย
ไปคุยแล้ว
ทอม
กลัว
เออไปคุยเลยสล็อต
นายต้องการอะไรจากพวกเราเหรอ
เนี่ยตุ๊กกิ๊ดทอม
เหมือนเขาจะพยายามสื่อสารอะไรกับเรานะทอม
เพื่อน ฉันเอง ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไงถึงจะหยุดเรื่องนี้ได้
ยังไงอ่ะ
ทำยังไงเหรอทอม
พวกเราจะต้องหาโทเทมปีศาจและทำลายมัน ไม่งั้นดวงวิญญาณของฉันจะไม่เป็นสุข ลองไปเช็คดูทุกห้องในบ้านนะเพื่อนฉันเจ็บปวดเหลือเกิน
อ่ะไปหาเดมอนโทเทม
หาโทเทมปีศาจ
โอเค
โอเคทอมเดี๋ยวพวกเราจะไปช่วยปัญหา
ที่ไหนอะอันนี้ปะ
โอเคนะทอม
อันนี้ห้องใต้ดินมาไหมเพื่อนห้องมากับเราหน่อย
เนี่ย เฮ้ยแล้วเราไปดูห้องใต้ดินไหมอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ป่ะ
ห้องใต้ดินนี่มันมีอะไรด้วยอะ
ทุกคนห้องน้ำอ่ะ
ฮะห้องน้ำเหรอ
อะ
มีอยู่ในห้องน้ำอันนึงเหรอพี่โม่
ผมเดินเข้าไปแล้วมันหายไปเลยอ่ะ
อุ้ยแสดงว่ามันมีอยู่ทุกที่เลยขึ้นไปดูด้านบนกัน
อ๋อนี่ไงหนึ่งทับ
ข้างล่างใต้ดิน
10 แล้ว
นี่แป้งแป้งแป้งนี่ในบนเตียงนี่
ไหนเตียงโอ้มันเหมือนเป็นกระดูกปีศาจเหรอ
ตีมันตีมัน
มันเหมือนอึ่งไข่มากกว่านะ
ฉันว่ามันเหมือนเป็นเขาอะเขาปีศาจอะ
โอเคครบแล้ว
ทำอะไรได้เลย
หายไปแล้ว มันจะหายไปทุกครั้งที่เวลาเราแตะต้องตัวมันอะ
อ๋อ
ในห้องครัวมีไหมอะ ห้องครัวเค้
จะไม่มีแล้วนะ
ไม่มีนะ
ไม่มีลองขึ้นไปดูข้างบนกัน
โหแต่มีตั้ง 10ตัวไข่8นะเดี๋ยวขึ้นก่อน
ปะ
ใครกินใคร
โอ้ย มันดูแบบว่าคล้ายๆกับกบนะทุกคนในห้องนอนของแม่ฉันไม่เอ้
ใครตาม เฮ้ย
ยมีอันนึงมีอันนึงตรงนี้
เฮ้ยห้องนี้ก็มีห้องนี้ก็มีโหห้องนี้มี3ตัว
ให้ตายเถอะมันคือ
ห้
ตีให้
กบที่ผ่านการดองมาแล้วอะ
องที่เราหนีผีมี3ตัวเพื่อนๆมาช่วยกันตีหน่อย
โอเคได้
โหเนี่ยบนเตียงอ่ะ4ตัว5ตัวอุ้ย
อุ้ยตอนนี้มันมีควันแดงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะดิมันคือปีศาจร้ายออกไปออกไป
ห้องนี้เพื่อนอีก2ตัว
ในนี้ไม่มีตีให้หมดตีให้หมดอย่าปล่อยให้ดวงวิญญาณร้าย
นี่ไงสล็อต
มันเข้ามาในบ้านของพวกเราเราต้องปลดปล่อยทอมออกมาจากแรงอาฆาต
อีก1ตัวอยู่ไหน
ในน้ำมีไหมในน้ำมีไหม
ฮะ เหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ
เมื่อกี้เราเห็นอยู่ในตู้เสื้อผ้าอันนึงอ่ะ
แล้วมันหายไปยัง
ตู้เสื้อผ้าไหนอะ
อีกห้องนึงอีกห้องนึงห้องนี้ห้องนู้นห้องนี้ห้องชาโม่เข้าไปอ่ะเมื่อกี้ไม่มีเหรอ
ไปดู พี่โมนายเช็คดีมีเปล่า
ไม่เห็นนะ
นี่สล็อตอยู่นี่
ตีมันเลยพี่กิตตีมัน
อ๋อห้องนี้
นี่แน่ไอ้อึ่งไข่
นี่ ครบแล้วไงตีอึ่งไข่แล้วไงต่อ
เอ้ย กลับไปหาทอม
เรียบร้อยตอนนี้เราไปเจอกับทอมที่การาจกันทุกคน
ได้เลยทอมฉันมาแล้ว
ฉันคิดว่าตอนนี้ทอมน่าจะมีพลังที่จะสื่อสารอะไรกับเราได้แล้วทางนี้จุ๊บแจง
เอ๊ะทางไหนนะ
ผิดทาง
ฉันหลงทาง
ทำไมเลือดเหลืองเลยอ่ะ
อันนี้ทอมพวกเราได้กำจัดโทเทมอะไรเรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่นายจะต้องไปผุดไปเกิดได้แล้วเพื่อน
ใช่เราทำให้นายทุกอย่างแล้ว
ปีศาจเป็นอึ่งไข่หรือเปล่า
เออมันเหมือน
ฉันคิดว่านะ
อึ่งไข่ไงท้อง
จากที่ฉันคิดนะฉันคิดว่าน่าจะมีใครบางคนสาปกบพวกนั้นแล้วก็ทำให้เอาซากศพเน่าๆมาไว้ในบ้านเพื่อเรียกดวงพลังวิญญาณปีศาจร้ายให้มันมากัดกินเหมือนพวกสัมภเวสีอะ
พวกปีศาจเริ่มอ่อนแอลงแล้วแต่ยังมีหลายอย่างที่พวกเราต้องทำ
ทำอะไรอะบอกพวกเรามา
อุ้ยทางใต้ดินตะกี้ไง
พวกนายเห็นข้างล่างนั้นไหมเราต้องตามหาแท่นบูชาปีศาจฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่แถวใต้ดิน
ห้องใต้ดินอย่างนั้นเหรอ
ซึ่งกุญแจที่ใช้เปิดห้องใต้ดินนั้นมันถูกซ่อนเอาไว้ที่ห้องใต้หลังคา แต่ฉันอยากให้พวกนายระวังตัวด้วย
ทำไมอะ
ห้องใต้หลังคา
ห้องใต้หลังคามันต้องมี
เออ
เออ
อะไรแน่ๆเลย
มางั้น
ไปพวกเรา
ไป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 
เรามีเวลาไม่มากที่จะไป
แล้วประเด็นคือ
รวมตัวกันที่ห้องใต้หลังคา
ซ่อนสักไกลเลยนะ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกพี่โม่แต่ว่าห้องใต้หลังคาก่อนหน้านั้นน่ะฉันกับจุ๊บแจงเคยไปหลบผี
สูงสุดสู่ต่ำสุดอะ
ใช่เหมือนกัน
แต่ว่ามันมีอะไรมากั้นไว้อยู่นะ
ใช่
ตอนนี้
อุ้ยนี่ไม่มีอะไรกั้นแล้วไม่มีอะไรกั้นแล้ว
มีกล่องอะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยใครเป็นคนเปิดอะ
ไม่รู้
ว้าว
ไหนอะ
ไหนอะเราต้องหากุญแจนะทุกคน มองซ้ายมองขวาทุกมุมไม่เห็นมีกุญแจเลยอะแถมที่นี่ยังมืดมากอีกด้วย
ในกล่องเหรอ นั่นดิ
ตรงนี้ ถ้ามองออกไปแล้วไม่เห็นใครอยู่ด้านนอกถ้าเกิดว ว่าพวกเราเกิดอันตรายขึ้นมาจะมีผู้ใหญ่คนไหนมาช่วยเราไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิไหนยากุญแจพวกนายช่วยกันหาเร็ว
อุ้ยอุ้ย
พวกแกไม่มีวันได้กุญแจ เพราะฉันกินมันเข้าไปแล้วว้าย
อ้าว
อีกแล้วเหรอ
ไอ้ผีบ้านี่มันอีกแล้วเหรอ
เรา
ตีได้ไหม
ทำไงอะ
เราตีมันได้ยัง
หากุญแจมันก่อนที่มันจะสิงเข้าร่างเราไหม
ตียังไงมันตึก ไม่ ทางลงก็โดนบล็อก
ดู
ฮะถามจริงโอ้ยเราตีมันไม่ได้เพื่อน
ใช่
มันมี
หนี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 
พลังปีศาจที่แข็งแกร่งเกินไปเราต้องหนีจนกว่ามันจะหายไปอ่ะ
หนี หนีอย่างเดียว
ดูดวิญญาณของพวกแก
ไอ้มันไล่ตามฉันมันถึงอาปากโหว
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ตายเธอมันจะไล่ตามฉันคนเดียวเลยละไง จะไม่น่าเปิดฝาเลยจุ๊บแจงจะสกปรกมากจุ๊บแจงจะสกปรกมากเลยจุ๊บแจงกินจุ๊บแจงกินจุ๊บแจงจุ๊บแจงเราแยก
ดีแล้วดีแล้วอย่าไล่คนอื่นเลย
ฉันไม่อร่อยฉันไม่อร่อย
ซ้ายขวา เฮ้ยไม่อยากกินจุ๊บแจง
กินไม่กินฉันกินอยู่นี่
มันจะกินพี่ไม้แทนแล้วนั่นแหละสิ่งที่นายควรจะกินนะดวงวิญญาณของพี่ไม้เนี่ยทำให้นายตกนรก
อะไรกันผมกำลัง
ฉันลากใส่
พี่โก้ไปไหนอะ
ผมเป็นหนึ่งเดียว
เฮ้ย
มันจะตามฉันอีกแล้ว
หนึ่งเดียวกับเสา
มันจะตามฉันอีกแล้ว
เสานี้
<laughs> โอเค ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเสาด้วย
นายไปซ่อนตรงไหนเดี๋ยวฉันจะเดินขึ้นมาแตะ
<laughs>
มาแล้ว
<laughs>
ตัวเป็นสาว
ฉันมาแล้
อ้า
ไปแล้ว
ว มาแล้ว
สวัสดีสล็อต
อ้า
สวัสดีเฮ้ยเสานี้มันเหมือนเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์เสาโอ๊ย
ฉันมาแล้ว
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
เราลากมาหาเพื่อนได้ไงเนี่ย
โอ้
ไป
เราต้องไปที่ basement แล้วใครได้กุญแจแล้วเหรอ
ไม่
มีกุญแจเลย
ไม่มีเหรอ
แสดงว่านี่อาจจะเป็นแค่กับดักหรือเปล่า
หรือว่าทอมมันหลอกเราเหรอ
กุญแจทอมหลอก
ทอมหลอกเรา
ไม่แน่ เราต้องไปหาความจริงให้ได้ว่าทอมนั้นหลอกเราหรือว่า
มีเบรกข้างล่างเบรกข้างล่างข้างล่าง
จริงๆแล้วมันไม่มีกุญแจมาตั้งแต่แรกมาทางนี้ทุกคน
เปิดได้ไหม
แล้ว ในนี้มีกุญแจไหมอะ
ไม่ได้
เออหรือว่าในนี้เราช่วยกันหาเร็ว
เราอาจจะต้องใช้ฟันของจุ๊บแจงงัดแทนก็ได้นะมันก็แข็งแกร่งพอๆกันน่ะ
เราทุบได้ไหมเราทุบ
นายชอบบูลลี่ฉันฉันแค่ใส่เหล็กฉันไม่ได้ฟันเหยิน
ทุบทุบ
อ้าวเหล็กดัดฟันไม่สามารถใช้งัดเหล็กได้หรอ
ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
อะไรเนี่ย
โอ้โหขอโทษนะ
นั่นมันประตูสู่นรก
มันลงมาแล้วเหรอ
อันนี้คือห้องใต้ดินหรือ dungeon เนี่ย
ฉันคิดว่ามันไอ้พวกปีศาจนั่นมันแล้วฉันมองไม่เห็นเลยอ้าว
ข้างหลังอะไรอ่ะ
พวกปีศาจนั่นมันพยายามจะให้พวกเราเนี่ยตกลงไปในขุมนรกอเวจีปลอยเปรตอ่ะ
เปิดไฟก่อน แสดง
อ๋อ
ใส่ร้านใส่ร้านชาติเหรอ
ว่าเรา
ข้างหน้าอะไรอ่ะ
ฉันคิดว่าน่าจะแค่ชาติเดียวก็
อันนี้คือห้องใต้ดินเหรอครับเพื่อน
เฮ้ย
โอ้โหใต้ดินใหญ่มากนะ
ฉันว่าเราออกมาอีกรอบนึงแล้วนะทุกคนตอนเนี้ย
อ้าว
นี่น่าจะเป็น
ทรายดูด
นรกขุมที่18 โอ้
ๆโอ้โห
ยนั่นบ้าอะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆก็มีลาวาตกลงไปพวกเราจะเหมือนอยู่ในกระทะทองแดงหรือ
โอ้โห
โอ้โห
เปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
คิดว่าใช่มันต้องใช่แน่ๆ
พวกนายท่านผู้ชายอยู่ถัดออกจากห้องหินนี้ไปพยายามข้ามผ่านไปให้ได้นะ
มีเวลาให้ด้วย
โอ้จุ๊บแจง หินมันกระโดกกระเดกนะเห็นไหมนั่นน่ะ
ไม่เป็นไร
ใจไปก่อนจุ๊บใจไปก่อน
อุ้ยมีคนตายแล้วหนึ่ง คนที่ตายคือ
ฉันคิดว่าฉันทำได้
ฉันเอง
ดีแล้วล่ะ วิญญาณของนายจะได้ไป สู่สุคตินะพี่ไม้
โอ
วู
้
โอ้ ไม่
้
อุ้ย
ทำเป็นสตาร์เพื่อน
จะตกทำไมจะตกตาย
อ้าวฉันมาตรงนี้เลยฉันเกิดอะไรมา
มาแล้วเอ้ยจุ๊บจุ๊บ8 7 6 5 4 3 2 1ฮึบฉันผ่านมาได้แล้ว
เอ๊
ที่นี่มันจะถล่มไหมเนี่ย
ไม่หรอกมั้ง
เสียงน่ากลัวจัง
โอ้งำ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 
อุ้ย
อุ้ย
งำ
ไอ้ปีศาจนั่นอีกแล้วอ่ะ
ดูหน้ามันดิ
เอาวิญญาณมาให้ฉัน
เอ้ย
โอ้ยสู้เหรอ
เราตีได้ยัง
ออก เพื่อนมันตีไม่ได้เลยสักนิดเดียวพวกปีศาจพวกนี้เป็นแค่สัมภเวสีที่มีความเครียดแค้นร้ายกาจพวกเราทำได้เพียงแค่หนีจากวิญญาณสกปรกของมันเก็บดวงวิญญาณ
สู้ยังไง
แล้วสู้ยังไงอ่ะ
ดีๆของพวกเราไว้
เออแล้วก็บอกให้สู้แล้วสู้ยังไง
มันจะเอาวิญญาณของเราไปอ่ะโอ้ย
ฉันไม่ยอมหรอกไอ้ผีชั่วอย่ามายุ่งกับ
โอ้ย
เฮ้ยพี่กิตโดนดูดวิญญาณ
ฉัน
เฮ้ยเราสู้ได้เราตีได้เรา
ไปแล้ว
เอา
ฉันจะฆ่าไปตัวนึงแล้ว
ตายได้ไงอ่ะ
ฉันฆ่าไปตัวตีมันนี่แหละตีมันนี่
ให้ตีเหรอโอเคงั้นเราตี
ไอ้
ลุมมันเออ
อ่ะ ฉันตีได้แล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห แกกล้าฆ่าลูกสมุนฉันได้ยังไง ไอ้ดวงวิญญาณสกปรกอย่างพวกแก
แล้วอันนี้ตีไหม
พี่กิต
ต้องลงไปในนรกกับฉัน
พี่กิตจะตายแล้ว
เราลุมตีโอ๊ยมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยทุกคน
สู้ได้ปะเนี่ย
ลากมันมาตรงแท่นบูชาแล้วลุมตี อี อี
เฮ้ยท็อป
อ้าย
เอ้า
ฉันว่า
เกิดได้ไหม
มันสู้ไม่ได้มั้ง
เกิดเร็วเกิดเร็ว เอื้อ
เกิดมาแล้วฉันเกิดมาแล้วมันไล่กินฉันตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
เร็วช่วยกันฆ่ามัน
มันกระซิบอะไรข้างหู
ช่วยด้วยมันไล่กินฉันตั้งแต่เกิดฉันล่อมันอยู่ฉันล่อมันอยู่ทุกคนตีทุกคนตี
รุมรุม
ทุกคนตี โอ้ยโอ้ย
มันตีได้ไหมฉันไม่รู้สึกว่ามันตีได้
โอ้
เราทำยังไงกับมันได้บ้างแต่ตอนนี้เราทำยังไงกับมันได้
โอ๊ยฉันตาย
โอ้ยตายเหมือนกัน
บ้าง อีฉันตีมันอยู่ฉันตีมันมันไล่ตามฉันมันไล่ตามฉันพี่กิต
โอ้โห
โอ้โอ้มาไล่ตามผม
นายจะเป็นตัวล่อมันเพราะว่าตอนนี้นายเพิ่งเกิด
หรือเรามาตีแท่นมันไหม เอ้าไม่ได้
เฮ้ยหรือเราตีแท่นบูชาได้ไหม
ไม่ได้
Help me please Help me please
แล้วเราต้องทำยังไง
Help me please
ฉันไม่รู้
ไอ้ยมันตายแล้ว
เฮ้ยอะ
ตายได้ไงอ่ะ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คอม
ทอม
วิญญาณทอม
นายยังอยู่ไหมทอม
มันตายอ่ะท็อป ทอม
ใช่ ตอนนี้แหละพวกนายทำลายแท่นบูชาซะก่อนที่มันจะกินวิญญาณส่วนที่เหลือของพวกนาย
แล้วพี่กิตนายเต้นบนแท่นบูชาทำไม
เอาเป็นวิธีไงบวงสรวง
ไม่ใช่ว่ามันจะทำให้นายตายเหมือนกันเหรอทอม
นั่นดิ
เราทุกคนจะต้องเป็นคนเสียสละทำให้มันจบซะ
ยก็ได้พูดยังไงฉันจะทำ
เอาไงเดีย
เราทำไงดี ทำลาย
ทำ
ไป
มันเถอะ
เราจะ
ทำลาย
destroy
เอาทำลายเหรอทำลายเหรอเอา
เอาใครกดไม่ทำอ่ะ
ทำลายมัน
ใครเสียงแตก
เฮ้ย พวกเราทุบมันหมดแล้ว
อุ๊ย
นี่แหละโอกาสของเราวิ่งหนีเลยทุกคน
อุ้ย
ว้าย
อ้าว
น้องมันดักรอหน้าประตู
การทำลายแท่นบูชาคือการปลดปล่อยฉัน
แล้วนั่นอะไรทำไมฉันอยู่ใต้เตียงล่ะ
แล้วทำอันนี้คือเราต้องฆ่ามันอีกเหรอ
เพื่อนฉันอยู่ใต้เตียงช่วยด้วย
เตียงไหนอะ
เตียงไหน
นี่ฉันอยู่กับพื้นช่วยด้วยฉันมาแล้ว
เอา ติดอยู่นี่
ฉันมาแล้ว
ล็อก
ลากมาพี่ไม้ลากมา
ฉันติด
พี่ไม้
ปล่อย
ดี
ลากมาให้ข้ามสล็อต
ให้มันฆ่าฉันได้ไหมปล่อยให้มันฆ่าฉัน
ไม้ ล่างมานี่
อ้าว
ให้มันฆ่าฉันให้มันฆ่าฉัน
นายตายไหม
ทุกคน ดูฉันสิฉัน
อ้าว
เฮ้ย
สามารถฆ่ามันได้โดยที่ฉันไม่เป็นอะไรเลยตอนนี้แหละทุกคนลุมตี
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราใช้วิชานินจา
มันตีไม่ได้เลย
ชาดิจ้า ของดำดิน
เจ็บเจ็บ
ฮ่าฮ่าแกตีฉันไม่โดนหรอกเพราะฉันคือของดำดิน
นายบั๊กอ่ะนาย reset ไหม
ทุกคนลุยมัน
โอ้ย
ไม่เป็นไรเราจะสู้สุดใจ เฮ้ยแกหลอกพวกเราถึงแม้ว่าเราจะปลดปล่อยพวกแกมาแต่ว่าพวกเราทุกคนจะต้องฆ่าแกได้อย่างแน่นอนเย้
เอื้อ
โอ้ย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 
ฉันทำลายแกไม่ได้ส่วนแกก็ทำลายฉันไม่ได้เหมือนกันสล็อต
เราตีมันไม่เข้าเลยอ่ะเพื่อน
นั่นน่ะดิ
สล็อต
อุ้ย
เอามันหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย มันตายแล้ว
มันไปแล้วเหรอ
วู้
ใช่มันตายพร้อมกับ
เมื่อกี้มันยังดำดินอยู่เลยอ่ะ
นายดำดิน
เย
เอ้า
เฮ้ย้เอ๊ะ อะไรกันเนี่ยพวกเรากลายเป็นวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ตัวตายตัวแทนเหรอ
เรามายืนเต้นหน้าเนี่ย
อ้าว
ฉันว่านะเมื่อกี้คือเราฆ่าปีศาจตายแล้วแล้วเราไปยืนเต้นยืนดีใจหน้าศพของทอมมากกว่าเพื่อน
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะแต่ว่าตัวของเราดูลางๆแปลกๆนะเหมือนจริงๆแล้วพวกเราอาจจะตายตั้งแต่แรกเราก็ได้อะ
เออ
นายติดอยู่ในดินไงนายตายแล้ว
โอ้แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพวกเราอะไม่ช่วยทอมอะมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอทุกคน
เรา
อยากรู้เหมือนกัน
บูชายันเหรอ
ลองไหมล่ะ
เราบูชายันนะ
เราไปดูไหมล่ะ
มา งั้นเดี๋ยวพวกเราลองไปดูดีกว่าว่า
เออ
ฉากจบต่อไปมันจะเป็นยังไง
ยาฮู
yeah
แต่ว่ามันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะทุกคน
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ไปมาเข้ามา
ห้องไหนจุ๊บแจ้ง
ครั้งนี้เราจะไม่ช่วยไอ้ทอมแต่เราจะฆ่ามันแบบสนุกสนาน
ฆ่ามั
เอ
ฆ่ามันโอ้ยมันแรงเกิ
อ
น
น
เฮ้ยไอคนที่อยู่บนแท่นน่ะมาช่วยฉันหน่อยดิ
น้องหัวเหลืองช่วยพวกเราหน่อยน้องหัวเหลือง พวกหนูช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมไม่ช่วยฉันเลย
ปล่อยซึม
น้องหัวเหลืองวิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ เราขึ้นบนแท่นบูชาแล้ว เราตีได้ปะเออนี่ไงมันตามน้องหัวเหลืองอยู่ รุยเอ้ยมันติดบั๊กมันติดบั๊กมันติดบั๊ก
มันติดเสาติดเสา
ติดเสาติดเสาหวด
แต่มันตีไม่ได้เลยนะ
ติดเสานะครับติดเสานะ
นี่แน่นี่แน่
ขยี้ขยี้ขยี้
มันโหว่งมากเลย
โอ๊ยมันหลุดแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเกือบตาย
<chuckles>
โอ้ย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 แดงแดง
โอ้ย
เลือดผม
ทำยังไงก็ได้ให้พวกมันตายแล้วเอาวิญญาณมันมา
เลือดผม
เออฉันตาย
โอ้
สล็อตได้ตื่นเร็ว
ฉันกำลังตื่นฉันกำลังตื่น นักล่าในตำนานอยู่ตรงนี้แล้วฉันมาแล้วอี
หัวเหลืองนี่ กูหนีเก่ง
ตีเลยหัวเหลือง
เฮ้ยหัวเหลืองไม่คิดจะช่วยคนอื่นเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยตัวมันขยับตัวมันกระตุกกระตุก
โอ๊ยฉันเจ็บ
โอ้ยโอ้ย โอ้มันไล่ผม
ฉันเจ็บปวดฉันเจ็บปวด พวกแกทุกคนจะต้องรับผิดชอบ
หายไปแล้ว
มันหายไปแล้ว มาแล้วทอม นั่นวิญญาณนายยังเป็นสุขไหม
นายยังอยู่ในห้อง
ยังสุกอยู่เพราะมีควัน
มันคนละสุขแล้วนายไม่ได้โดนย่างใช่ไหม
โอ้ แร
เอาล่ะ เราจะเลือกไม่ทำลาย เขาเรียกว่าอะไรนะ
แท่นบูชา
ไม่ทำลายแท่นบูชานี้นะทุกคน
โอเค
เราจะบูชายันเขา
เราจะเอาศพทอมไปบูชาแทนแท่นบูชา นายจงตายไปซะไหนๆนายก็ตายไปแล้วอะทอม
ฆ่าทอม เออ
เฮ้ยเราทุกคนต่างต้องเสียสละ ทำให้มันจบ
ไม่ทำอะไรทั้งนั้น
ไม่ทำ
ไม่ทำ <laughs> เราจะไม่ทำทอมเราจะไม่ยอมให้นายเป็นแบบนั้นเด็ดขาดพวกเราเป็นห่วงนายและเราจะไม่ยอมปล่อยให้วิญญาณของนายไปสู่สุคติ
เราจะเอานายกลับบ้านให้อย่างนี้เลย
พวกเราจะกลับบ้าน เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะเฮ้ย
เสียเวลาเปล่านะ
หน้าตามันน่ากลัว
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
นี่มันตู้บอสที่แท้จริง
ย
อุ้ย
มันไม่ยอมปล่อยให้พวกเรากลับบ้า
โอ้
อา
น
หลบที่พื้น
เฮ้ยขึ้น
โอ้ยขึ้นแท่นโอ้
ขึ้นแท่นขึ้นแท่น
คุ้นจังเลย
เหมือนกันเลย
เตรียมตีมันชัวร์
วิญญาณของพวกแกต้องเป็นของ
ไปตีมัน
ลุมลุมลุม
ถึงเวลาลุม รุย
อ่าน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 
ทุกคนระวัง มันจะทำอะไรบางอย่างโอ้ย
โอ้ เกือบครึ่งหลอด
ไม่ออก
ป่วยจะปล่อยความเจ็บ
ทำไม
คนตาย
ปวด
อุ้ย
ผมเดินไม่ออกทำไมอะ
พี่โมนายโดนลาวานรกเขาเบจีแล้ว
กลับมาแล้ว
อีกนิดเดียวทุกคนตอนนี้ละ รุย
ทุบมัน
ตีเล็บขบมันวิญญาณร้ายแบบนี้จะต้องถูกเลาะเล็บ
เฮ้ย
น่าต้อง3 รอบเพื่อนหรือเปล่า
เฮ้ยออกมาก่อนทุกคนออกมาก่อน ฉันบอกแล้วอย่าโลภอย่าโลภไอ้เจ้านี่มันเล่นลิ้น ไข่เน่า
พวกแกต้องติดกับดักแน่ เพื่อนของแกทุกคนเกือบตายแล้ว
ฉันจะไม่ยอมให้เพื่อนฉันตายเด็ดขาด
ไม่สน ฉันมี Robux
ฉันต้องตายแทนเพื่อนของฉั
ฉันมี Robux
นี่แน่
น
อุ้ย
วู้
มันเหี่ยวมันเหี่ยวลงมันเหี่ยวลง
แกไม่ทำลายแท่นบูชา และดวงวิญญาณของฉันก็ยังคงสถิตอยู่ที่นี่ตลอดกาล และแกก็จะอยู่ด้วย
อ้าว
อ้าว
แล้วเราก็ดีใจ
เฮ้ย
อยู่เป็นเพื่อนเขา
สุดท้ายแล้ว เราก็
มาเต้นหน้าซอม
ติดอยู่ในบ้านตลอดกาลกลับบ้านไม่ได้เหมือนเดิม
อะไรวะ ไปทางไหนก็ไม่ได้
แค่ได้สู้บอสไงเพื่อน
ใช
เฮ้ยแต่ว่ามันก็มันดีอย่างน้อยเราก็ได้แก้แค้นนะทุกคน
่ มันได้ตบ
เฮ้ย
เอา
บอสไง
คำถาม
เป็นว่าใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า bye
บ๊ายบาย
พวกนายฉันมี
bye
ขอตัวลาไปเล่นเกมกับทอมก่อน
คำถามอย่างหนึ่ง
ว่าไงจ๊ะ
อะไรอ่ะ
ซื้อมาทำไมไฟฉายเนี่ย
สว่างมากอะนะ
ช่วยอยู่นะเมื่อกี้
ช่วยได้เยอะอยู่นะ
รอ
สว่างอยู่นะ
เออ ไม่งั้นมืดตายเลย
ไม่เห็นช่วยเลย
ช่วยส่องอึ่ง
ฉันว่านายไม่ได้ส่องอึ่งอะดิ
Yeah นายต้องส่องอื่น
ไม่ทำตัวให้เป็นประโยชน์เลยพี่โมน
ต้องไปตั้งหลายตัว
Become the devil.